สวัสดีค่ะทุกคน อีกแล้ว อีกแล้ว รอบนี้เป็นขาหมูน้ำแดงของบุ๋มบิ๋ม เจบุ๋มบิ๋มนี่ก็คือจะเป็นคนที่ขายตามตลาดนัดเขาก็ไปเห็นของพี่องค์พี่เออะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะเขาก็แบบทำกินกันค่ะ600 900แต่จะบอกให้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาก็ซื้อมาใน440 บาทค่ะทุกคน นี่คือขาหมูที่จริงใจที่สุดในพศนี้ค่ะทุกคน แล้วนางบุ้มบิ่มนะคะนางจัดมาให้ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน มีผัก มีผักกาดดอง มีคากิ แล้วก็มีไข่ไข่จริงๆทั้งหมด10 ฟองนะคะ ทุกคน แล้วน้ำจิ้มของมันคือ ขนลุกค่ะ อันดับแรกเราไปชิมน้ำแดงของนางก่อนค่ะว่าเป็นยังไง จึงมาก ดีอะทุกคน อุ้ยไข่ไข่ไข่เอาไข่ลงน้ำค่ะ ทุกคน อยากกระโดดนะไข่อะกลัวไข่กระเด้งอะ อร่อยมากพี่ใส่น้ำจิ้ม เรื่องผักนี่คือผัก ผักก่อน เธอดูขาหมู ฉันจะบ้าฉันจะต้องตายแน่ๆ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคนนะคะเพราะถ้าไม่งั้นนะมันอาจจะกระเด็นกระดอนได้อุ้ยอุ้ยเหมือนยังไม่ตายโอ้ยังดิ้นอยู่เลยทุกคนอุ้ย นี่พอทุกคน นี่ค่ะทุกคนตักน้ำเลย ดึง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 อุ้ยดูหนังดูหนังดูหนังตายได้เลยนะคะคำเนี้ย อร่อยอร่อยมากเนื้อหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเยอะเกินใส่ผักค่ะ ผักกาดดอง น้ำจิ้มเลย ฟินมาก อันนี้เป็นคาเกะเรามาบีกันโอ้โหกระดูกร้อนมาก ร้อนมากค่ะทุกคนเรากระดูกออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโซะ นี่ค่ะจุ่มลงไปเลย โอ้ยจริงอร่อยมาก อร่อยค่ะข้าวหมูบุ๋มบิ่มอร่อยมาก ขอแบบตรงเนื้อเนื้อหน่อยนะคะทุกคนอุ้ยดูเนื้อดูเนื้อพี่คะ สุดยอดเป็นเรื่องแบบจิ้มผักกันได้อะ ทุกคนคะคำโตๆค่ะ ที่สุด น้ำจิ้ม มันฟินอะอยากเห็นไหมขาใหญ่ขนาดไหนอุ้ยไม่กล้าหยิบดูดิอุ้ยกระดูกหลุดอุ้ยไม่แล้วร่อนมากทุกคน อุ้ยเขาก็ชอบกินแบบตรงเอ็นเอ็นมากเลยนะ ล่าสุดดูดขาหมูฟันหลุด แล้วนางต้มเปื่อยมาขาหมูใหญ่มากนะต้มเปื่อยแบบที่สุดเอาตรงเอ็นเอ็นจิ้มไป จะบ้าอร่อยมากค่ะทุกคนก็อีกคำหนึ่งแล้วกันคำโตๆค่ะไม่ละค่ะหมูใหญ่มากขายได้ไง440 บาทไข่อีก10 ฟองนะคะทุกคนไหนจะพักอีกทุกคนดู วิญญาณเราจะกลางวิญญาณมากินนะ สำหรับใครอยากกินนะคะก็อาจจะไปหาซื้อแถวบ้านนะคะแต่ถ้าใครที่อยู่บ่อพลอยกาญจนบุรีก็สามารถไปซื้อกับน้องบุ๋มบิ่มได้นะคะนี่คือขาหมูของบุ๋มบิ่มเซตนี้คือ440 บาทนะคะถ้าสำหรับใครแบบอยู่ไกลก็จะมีค่าจัดส่งนะคะชุดละประมาณ 50-100 บาทนะคะแต่ของเขากองเป็นแบบเป็นลูกค้าพิเศษอะไรอย่างนี้ดูขาหมูขออนุญาตนะ คือแบบ ดูดินี่คือเนื้อทั้งหมดเลยมาทั้งขาทุกคนจะบ้าใครจะกินหมดอ่ะดูดิอร่อยมากค่ะทุกคนไปกินนะคะขาหมูบุ๋มบิ่มนางจะขายทุกวันพฤหัสนะคะที่บ่อพลอยนะคะแล้วก็วันอังคารที่ห้วยกระเจ้านะคะไปกินกันเยอะๆนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ